สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Aun Tossawas อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา เล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับหมวกกันน็อกนะครับ ที่ผม หาซื้อมาใช้งานนะครับ ได้ประมาณเอ่อเกือบเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ อันดับแรกเลยมาดูกันก่อน ว่ามันคือ หมวกกันน็อกอะไรนะครับ ก็คือ เป็นแบบนี้นะครับ เขียนว่า COOLCHANGE นะครับ น่าจะเป็นยี่ห้อนะครับ คือผมก็ ไม่รู้จักมาก่อนเลยนะครับ หมวกกันน็อกยี่ห้อนี้นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เขียนว่า sunrimoon นะครับ ก็ ด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นก็จะบุมา งานค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ส่วนตัวผม รู้สึกว่าโอเค ชอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของหมวกที่ ใส่สำหรับปั่นจักรยานในเมืองนะครับ หรือว่าปั่นจักรยานไปทำงาน นะครับ เป็นลักษณะไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลักษณะของการปั่นจักรยาน ในแนวแข่งขันนะครับ หรือว่าปั่นจักรยานเสือหมอบเสือภูเขาอะไรแบบนั้นนะไม่ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็น ดูเผินๆแล้วก็ คล้ายๆกับหมวก หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์แบบครึ่งใบนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู หมวกกันน็อกใบนี้เอ่อตอนที่ ซื้อนะครับ คิดว่า มันน่าจะ ใบเล็กกว่านี้นะครับ พอ พอสั่งมาแล้วแล้วลองใส่ดูก็รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างค่อนข้างจะใหญ่นะครับ คือถ้าเกิดคนที่มี หัว ขนาดของของรอบ หัวเนี่ยใหญ่กว่านี้ก็ จะสามารถใส่ได้นะครับ น่าจะพอดีกว่านี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ล็อกตรงนี้นะครับ ผมก็จะหมุนหมุนเอาไว้ แค่ พอประมาณนะครับ ไม่ไม่รัดแน่นมากจนเกินไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ปรับให้พอดีนะครับ ก็ไม่ไม่หลวมแล้วก็ไม่ ไม่รัดมากจนเกินไป ก็จะมีตัวตัวหมวกนะครับ ก็จะมี คล้ายๆเป็นที่บังลมนะครับ คล้ายๆแว่น กันลม นะครับ เป็นลักษณะเดียวกันกับ หมวกมอเตอร์ไซค์เลย นะครับ ก็ใครไม่ชอบก็ยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแต่ผมว่ามีประโยชน์นะครับ พอเวลาเรา เอ่อ ปั่นจักรยานแล้วมีลมแรงๆมาเนี่ยเราก็ ใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ส่วนส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ใส่แว่นสายตานะครับ ก็ ถ้าเกิดใส่แว่นสายตาอยู่นะครับเราก็ จะใช้งาน ในส่วนของที่กันลมด้วยเนี่ย ผมก็จากที่ลองใช้งานดูแล้วนะครับก็คือ ใช้งานได้นะครับแต่ว่า อาจจะลงลงไม่สุดนะครับถ้าถ้าลงสุดเนี่ยผมลองดูแล้วลงสุดเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะแบบ ดันดันแว่นติดกับหน้ามากเกินไปแล้วก็สังเกตตรงนี้อาจจะดันดันกับแก้มของเรานะครับพอเวลาปั่นไปนานๆหรือว่าหลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรงแก้มของเราตรงนี้ก็จะเป็นเป็นรอยเป็นรอยกดนะครับก็ อาจจะลงมาได้แค่นี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ถ้าใครใช้แว่นปั่นจักรยานหรือว่าแว่น กันลมอยู่แล้วตรงตรงนี้ก็ถอดออกก็ได้นะครับมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ เราสามารถถอดออกได้ ตอนนี้ผมก็ใช้งานมา ได้สัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับไอตัว กันลมตรงนี้มันก็เริ่มที่จะเป็นริ้วรอยนะครับพอเวลาที่ปัดลงมา ก็เวลาที่จะมองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมัวนะครับพยายามเช็ดแล้วนะครับแต่ก็ มันก็ไม่กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิด ไม่ได้มีลมอะไรแรงมากมายนะครับก็ ไม่ได้ไม่ได้เอาลงมานะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดู ข้อมูล ของหมวกใบนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยว ใส่ใส่รัดให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลนะครับข้อมูลการสั่งซื้อนะครับผมหมวกใบนี้นะครับผมสั่งซื้อใน Shopee นะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบนะครับเดือนเดือนแปด เดือนแปด ก็น่าจะเป็นเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหาก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้านะครับกรกฎาคมก็ เกือบเกือบปีแล้วที่ใช้งานมานะครับหมวกใบนี้ก็ราคาหกร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ เขาเขียนเอาไว้ว่า ราคาราคาตั้งนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทเสร็จแล้วก็มีแบบขีดค่าไปนะครับ ก็เหมือนกับลดราคานั่นเองนะครับลดราคาเหลือหกร้อย แปดสิบเก้า บาทนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่อยู่ในแอป Shopee เลยนะครับ ก็เป็นหมวกกันน็อกแฟชั่นในเมือง อันนี้น่าจะเป็นการแปลนะครับ น่าจะเป็นการแปลจาก Google Translate หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่แปลจากภาษาอังกฤษมา เขาก็บอกว่า เป็นหมวกกันน็อกแฟชั่นในเมืองนะครับ ยี่ห้อ COOLCHANGE นะครับ น้ำหนัก สามร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ก็ ไม่ไม่หนักมาก แต่ก็ไม่ได้เบาเหมือนพวกหมวกกันน็อก เสือหมอบอะไรพวกนั้นนะครับ ที่มีรูระบายอากาศเยอะๆ แล้วก็มีมีความเบามากๆ แล้วก็ บางวัสดุก็ค่อนข้างที่จะ เป็นแบบพรีเมียม high quality นะครับ ตัวนี้ก็ สามร้อยสามสิบ กรัมก็กลางๆนะครับ อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ เหมาะสำหรับเส้นรอบวงศีรษะ ห้าสิบสองถึงหกสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ผมเคยวัดเส้นรอบวงของ ศีรษะหรือว่าหัวของผมเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ เซนนะครับ ก็เหมาะสำหรับ ยูนิเซ็กซ์ ก็ ขี่กันได้ทุกเพศนะครับ หมวกใบนี้สามารถที่จะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีสีดำสีแดง สีน้ำเงิน สีขาว สี สีขาวนี่ก็จะมี มีอยู่ สองสาม แบบด้วยนะครับ อาจจะมีแบบที่มีมีลายด้วย ส่วนผมชอบแบบที่ไม่มี ผมก็เลยสั่งแบบสีขาวล้วนมานะครับ เหมาะสำหรับ จักรยาน จักรยานยนต์จักรยานยนต์ก็คือมอไซค์ของเราได้แหละ ก็ใช้ได้เหมือนกัน รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้านี้ไม่แน่ใจเขาหมายถึงอะไรนะครับ สกูตเตอร์นะครับ สกูตเตอร์ก็ อย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมเลยหลายๆคนก็ใช้กันนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เพราะว่าก็มีความเสี่ยงที่จะล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน หมวกกันน็อกก็ช่วยได้นะครับโรลเลอร์สเก็ตอ่าแน่นอนนะครับ หมวกใบนี้ก็ เหมาะสมเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารูปทรงของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ หลัก ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ได้เจาะจงไปเฉพาะ ทางใดทางหนึ่งนะครับ คุณสมบัติหนึ่งเสริมสร้างการรวมของแว่นตาอ่าอันนี้เขาแปลมาแบบงงๆนิดหนึ่งก็น่าจะหมายถึง แว่นกันลมอันนี้นะครับที่ผมพูดถึงไปนะครับ สองการออกแบบรูระบายอากาศที่เหมาะสมก็มีอยู่หน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ หมวก หมวก ปั่นจักรยานที่เป็นของเสือหมอบก็จะมีรูเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับเนี่ยด้านหลังก็มีอยู่เนี่ยสองรูด้านหน้าก็ มีอยู่แค่นี้ เท่าที่เห็นนะครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับก็จะมีมวลของเอ่อโฟมเนี่ย เยอะกว่านะครับ อ่าแล้วก็เยื่อบุหนานุ่มสบาย ไม่ระคายเคืองอ่าถอดออกและทำความสะอาดได้ก็หมายถึงที่ที่เขาบุอยู่ด้านในนะครับที่เป็นสีเทา อ่าที่เป็นสีเทา ด้านในก็เป็น เขาเรียกว่าตีนตะขาบนะครับเป็นแควกๆดึงออกได้นะครับถ้าเกิดเวลาที่เราใส่โดยที่ไม่ได้ใส่ หมวกผ้า ด้านในก่อนเนี่ยเวลาที่เราปั่นมันก็จะมีเหงื่อออกแล้วก็ทำให้ มันสะสม มีความอับ เราก็สามารถที่จะดึงตัวเนี้ยออกไปซักทำความสะอาดได้นะครับ วัสดุ พี ซี บวก อี พี เอส วัสดุทนต่อแรงกระแทกนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับวัสดุ พี ซี อี พี เอส นี่มันคืออะไรนะครับ ใครมีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ บอกเพิ่มเติมกันได้นะครับก็จะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ห้าการใช้โฟม ทนต่อแรงกระแทกมีน้ำหนักเพียงสามร้อยสามสิบกรัมบอกไปแล้วนะครับตอนแรกไม่มีภาระที่ศีรษะและคอ อ่าอันนี้ก็น่าจะหมายถึงว่าน้ำหนักมัน ค่อนข้างจะเบา ถ้าเกิดเทียบกับหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างเบานะครับหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์แบบแบบเต็มใบนี่หนักมากนะครับพอเวลาเราใส่เนี่ย เเราจะรู้สึกว่าเมื่อยๆคออยู่พอสมควรเลย อ่า หมายเหตุวิธีการวัดเส้นรอบวงศีรษะ ปัดหัวของคุณด้วยไม้บรรทัดที่อ่อนนุ่มผ่านโหนกของหน้าผากด้านบนและด้านหลัง นับจำนวนเส้นผมด้วย อันนี้ก็ตลกดีนะครับ มันคือเส้นรอบวงศีรษะของคุณและจากนั้นคุณสามารถเลือกเลือกหมวกที่มีขนาดเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับจากใน Shopee นะครับในแอป Shopee นะครับเวลาที่เราเข้าไปเลือกซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็มักจะ ปัด ขึ้นมาดูนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาถูกราคาแพงอะไรเงี้ยครับผมก็จะดูรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือ ดูรีวิวนะครับก็คือคนที่ซื้อสินค้าชิ้นนี้ไปใช้ก่อนหน้าเราว่าเขา มี feedback ยังไงบ้างนะครับดีไม่ดี ของตรงปกไหม ดูในรูปสวยพอซื้อมาจริงๆไม่ได้สวยเหมือนในรูปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แหล่งที่มาก็ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างพอใจนะครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับที่ใช้งานมาก็เรียกว่าใช้งานอยู่เป็นหลักเลยในการปั่นจักรยานมาทำงานนะครับหมวกใบนี้แล้วก็เวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ผมก็มักจะเอาใบนี้ไปใช้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตอน ที่ซื้อหมวกใบนี้ตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ได้ ตัดแว่นสายตานะครับ ผมก็ จะไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้ตรงนี้นะครับ แต่พอผมไปตัดแว่นสายตามาแล้วเนี่ยก็ พอพอใส่ใส่แว่นแล้วแล้วก็ใส่หมวกเข้าไปอีกเนี่ยพอจะ ใช้ในส่วนของกันลมเนี่ยมันก็จะมีติดติดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าแว่นสายตาเนี่ยมันไม่ได้มีคุณสมบัติในการกันลมเลยนะครับ ก็ผมผมลองใส่ดูแล้วเนี่ย แล้วเวลาปั่นจักรยานเนี่ยถ้าเกิดมีลม ปะทะเข้ามาด้านหน้ามากๆเนี่ยมันก็ เราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันลมมันมาโดนตาอยู่นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายในระยะยาวอยู่พอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ พยายามที่จะหาวิธีทำยังไงให้ มี อะไรสักอย่างหนึ่งมาช่วยบังลมด้านหน้านะครับก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีหมวกอีกหลายๆรุ่นนะครับที่ที่เขาแถมในส่วนของแว่นกันลมตรงนี้มาให้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ใส่แว่นสายตานะครับหรือว่าถ้าใครที่ พอที่จะมีงบประมาณสักหน่อยหนึ่งก็อาจจะซื้อแว่นปั่นจักรยานนะครับที่มี คลิปด้านในนะครับที่ สามารถที่จะเอาไปตัดเป็นเลนส์สายตาแล้วก็เอามา ใส่ไว้ ด้านในของแว่นปั่นจักรยานอีกทีหนึ่งได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะครับคิดว่า น่าจะไม่คุ้มสำหรับการลงทุนสักเท่าไหร่นะครับมีแว่น สายตาอันเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับแล้วก็หา อะไรอย่างอื่นมา แก้ปัญหาเรื่องของการ กันลมเวลาที่เราปั่นจักรยาน ประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็มาแบ่งปัน ประสบการณ์นะครับสำหรับ หมวกกันน็อก นะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วย safety ได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลายๆคนที่ปั่นจักรยานนะครับก็จะต้องมีประสบการณ์การล้มเกิดอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆอะไรบ้างกันอยู่แล้วนะครับก็สำหรับผมก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับยังไม่เคยเจออุบัติเหตุที่หนักจริงๆสักเท่าไหร่นะครับก็เต็มที่ก็ ช่วงแรกๆที่ใส่คลีตก็จะลืมว่าใส่คลีตแล้วก็ล้ม แล้วก็ ที่จะมีแบบ หนักเต็มที่เลยก็คือ ปั่นตอนเช้ามืดมันยังมืดๆอยู่แล้วก็ไฟก็ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เลย เหมือนกับไปลงผิดผิดที่ไปลงไป ในที่ที่ไม่ใช่ทางลงอะไรเงี้ยครับก็ก็ล้ม มือเป็นแผลอะไรนิดหน่อยนะครับไม่ไม่ถึงกับ หัวกระแทก อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับที่ปั่นจักรยานก็ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ